สักครั้งหนึ่งค่ะโห วันนั้นที่หนูเจอน้องในรายการนะคะ น้อง Google รู้ไหมว่าพี่กลัวมากเลย <laughs> เป็นเป็นแบบเป็นไม่ไม่เรียกคู่แข่งนะคะแต่ว่าเรียกพี่น้องที่แบบน่ากลัวมากยังบอกย่าอยู่เลยว่า ชนะเข้ามาได้ไงเนี่ย ร้องอะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นมากเลย วันนั้นตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็น้องเก่งมากเลยนะคะวันนั้นที่เจอกันก็ เออน่ากลัวค่ะป้าแจงขอแบงค์ห้าร้อยหน่อยค่ะ ได้ไหมคะ ย่านีอยู่ไหนขอตังค์หน่อยจ้า โอ้โห ขอแบงค์ห้าร้อยได้แบงค์ร้อย อ๋อห้าใบขออนุญาตนะคะพ่อแม่จ๋าขอบคุณค่ะโหยินดีมากๆเลยน้อง Google จ๋า สัมภาษณ์หน่อย นี่มาเดินเล่นเฉยๆหรือว่าหรือว่ารู้ว่าพี่มาก็เลยมา
รู้ว่าพี่มาก็เลยมาค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมีโอกาสเจอกันเวทีหน้านะคะยินดีมากๆเลยเดี๋ยวไปร้องด้วยกันซ้อมแล้วเดี๋ยวร้องด้วยกันเพราะว่าแม่จ๋า ใครอยู่แถวนี้ ฝากหางานน้อง Google ด้วยนะ ฝากเนื้อฝากตัวน้อง Google ด้วยค่ะเสียงปรบมือให้น้อง Google จ้า ขอบคุณค่ะน้อง Google แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ มีโอกาสอยากร้องเพลงคู่กับน้องสักเพลงจังเลยค่ะแต่ว่ากลัวว่า จะร้องเพราะน้อยกว่า <laughs> เราจะเขินนะคะว่าจะเขิน ค่ะ